สวัสดีเช้านี้น่าจะเป็นวันจันทร์หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ที่อำเภอหนองเรือ เรามาตามหาอู่มาตรฐาน อู่ซ่อมมาตรฐานที่ไม่ชาร์จลูกค้านะครับ อีกหนึ่งอู่ของไทยพิชิตยนต์หรืออาจารย์โจ้ของพวกเรานะครับ ท่านจะ เป็นผู้รอบรู้เรื่องอะไรบ้าง เช่น ซ่อมกล่อง อี ซี ยู ซ่อมหัวฉีดนะครับไวไวริ่งสายไฟโคนกล่อง ซึ่งทำงานละเอียดมากซ่อมหน้าปัด แม้กระทั่งแท่นเช็คหัวฉีดก็ผลิตขึ้นมาเองนะครับ ด้วยมันสมองและสองมือ อุปกรณ์ส่วนมากเขาจะ คิดค้นแล้วก็ ทำขึ้นมา เดี๋ยวเรามาติดตามว่าบุคคลผู้นี้คือใคร ทำไมเขาประสบความสำเร็จในการเรียนรู้เรื่องช่าง อย่างมากมาย และก็ถ่ายทอดความรู้ให้คนรุ่นหลังนะครับ แล้วก็เป็น พูดง่ายๆว่าขึ้นชื่อในวงการช่างทั่วประเทศไทยคนคนหนึ่งของรวมช่างด้วยใจครับ ตอนนี้ ตอนนี้เราได้มาเจอตัวเป็นๆนะครับ อาจารย์โจ้ไทยพิชิตยนต์อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น สวัสดีครับอาจารย์โจ้
ครับสวัสดีครับอาจารย์
วันนี้ที่เรามาเนี่ยเรามาตามหาศูนย์มาตรฐานศูนย์ซ่อมมาตรฐานที่ไม่ชาร์จลูกค้ารวมช่างด้วยใจและ เอ ซี Delco
ครับผม
เพราะว่าอาจารย์โจ้นั้นก็คือเป็นศูนย์ ถ่ายน้ำมันเครื่องมาตรฐาน เอ ซี Delco อยู่แล้ว ทีนี้ เราจะวกเข้ามา ของอาจารย์โจ้ที่อยู่ในวง วงการช่างนั้นคว่ำบอดมายาวนานล้มลุกคลุกคลาน แล้วก็สุดท้ายก็มาตรงนี้นะครับ สร้างอู่ขึ้นมาใหญ่โต แล้วก็ ประดิษฐ์อุปกรณ์อาจารย์โจ้อยู่ในวงการช่างนี้มาทั้งหมดกี่ปี
ตั้งแต่เปิดอู่มาก็ประมาณสามสิบสองปีแล้ว
ยังไม่
ตั้ง
ยังไม่รวมที่ว่าไปหัดงานนะ
เออไม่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 รวมเอาตั้งแต่จดทะเบียนอันนี้ดูจากไอ้จดทะเบียนแต่ถ้าคือจดทะเบียนมันก่อนนั้นประมาณสักสองสามปีอยู่เพราะว่าจดทะเบียนนี้ผมดูจากปีสามสามนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อ่า สามสาม
เออสามสาม
สามสิบกว่าปีแล้ว
ใช่ใช่ครับ
สามสิบกว่าปียังไม่รวมกับที่หัดงาน
ใช่ใช่ไม่รวมกับหัดงานผมฝึกงานอยู่สี่ปีแต่ตอนที่ผมไปอยู่นั้นมันทำแต่รถใหญ่อย่างเดียว
อ่าก็ สี่ปี อืม
ผมตอนที่ผมไปทำนั้นผมเป็นเป็นแผนกประกอบเครื่องอย่างเดียวตอนที่ไปอยู่อู่รถใหญ่มันเป็นอู่ใหญ่หน่อยนึงเขาทำงานเป็นแผนกซ่อมเกียร์ก็ต่างหากช่วงล่างก็ต่างหากไอ้พวกที่ทำดัดแปลงวางเครื่องต่างหากประกอบเครื่องต่างหาก
ครับ
บังเอิญผมไปอยู่ตรงนั้นสี่ปีผมประกอบแต่เครื่องอย่างเดียว
อ๋อ แล้วที่มาของการแวริ่งสายไฟการซ่อมกล่อง อี ซี ยู หรือว่าโปรแกรมต่างๆโคนกล่องก็ดีอะไรก็ดี
ครับ
ซ่อมหน้าปัดอะไรก็ดี พลิกผันจาก การซ่อมรถใหญ่แล้วก็มาอยู่ใน หมวดของ นี้ได้ยังไง
เอ่อตอนนั้นที่ผมทำอู่อยู่ที่อำเภอบ้านแท่น
อืม
ทำแต่รถใหญ่รถไถรถอะไรสิบล้อต่างๆรถแมคโครอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ทีนี้ปรากฏว่าโซนอำเภอบ้านแท่นมันมีงานหน้าเดียว
อ๋อ
คือแค่หน้าทำเกี่ยวเกี่ยวการผลิตคือเช่นทำนา
อืม
เออแล้วก็ทำอ้อย
ครับ
พอหมดหน้าอ้อยนี้ช่วง สามสี่ เดือนนี้งานมันจะเงียบแล้วทีนี้พอมาเริ่มปีสองพัน เออปีสองพันช่วงที่แก๊สเขาบูมบูมอ่ะ
ครับ
เออแก๊สที่ว่าเขาเริ่มติดแก๊สกันสนั่นหวั่นไหวน่ะทีนี้อำเภอหนองเรือเรามี
อืม
เขามีปั๊มแก๊ส เออผมติดตั้งแก๊สอยู่อำเภอบ้านแท่นแล้วต้องวิ่งมาเติมแก๊สที่อำเภอหนองเรือประมาณยี่สิบโลปรากฏว่ามันไม่สะดวก
ครับ
ผมก็เลยย้ายอู่ออกมาตรงที่หนองเรือเราเพราะว่าอาศัยว่ารถมันวิ่งผ่านเส้นถนน
เป็นถนนใหญ่
มะลิวันเนี่ยเออครับก็เลยออกมาอยู่นี่มาเช่าเขาอยู่ที่สองปี
ครับ
พอดีเช่าอยู่สองปีเขาก็เลยไล่ที่ เออรถเล็กมันเริ่มเยอะแล้วทีนี้เขาอยากให้ผมเช่าเพิ่มอีกที่นึงผมไม่เช่าพอผมไม่เช่าแล้วเขาก็ไล่ออกเลยบังเอิญเห็นเขาประกาศขายตรงนี้หรือว่ามันก็เลยประจวบเหมาะผมก็เลยมาซื้อตรงนี้เลยก็เลยนี่แหละก็เลยได้มาอยู่ตรงนี้
อ่า เป็นที่มาที่ของตัวเอง
ใช่ใช่ใช่ครับก็เลยมาซื้อแต่ถามว่าซื้อก็ผ่อนเอานั่นแหละอาจารย์ก็วางเงินสดไปส่วนหนึ่งเออส่วนหนึ่งครับเราก็กู้กู้กู้ต่อ
ครับ เหมือนกันทุกคน จันโจ้จันโจ้นั้นก็ทำโครงการขจัดควันดำแล้วก็
อะไรประมาณนี้แหละ
พี เอ็ม สองจุดห้า มาค่อนข้างยาวนานเหมือนกันนะครับ ในกลุ่มรวมช่างด้วยใจแล้วก็เล่าเหตุการณ์รถเอเวอเรสต์คันนี้ที่เกียร์กระตุกเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงหลังจาก
ครับ ไอตอนแรกๆก็เห็นว่าซื้อมาแล้วมันก็เออมันถึงเวลาเปลี่ยนน้ำมันเกียร์
ครับ
เออก็เลยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ไปเบิกศูนย์เลยก็เอาไส้กรองไส้กรองอะไรมาเปลี่ยนหมด เปลี่ยนไป รู้สึกว่า ช่วงเกียร์เจ็ดเกียร์แปดมันจะจับช้านิดนึง
อืม
เออมันจะมันมันจะจับช้านิดนึงในความรู้สึกเราปกติของมันจะไม่มีความรู้สึกว่ามันชะลอนิดทีนี้ก็เลยเอ่อก็เลยได้เอาน้ำมันของอาจารย์นี่แหละมาเติม
มี ตัวนี้สารเคลือบเกียร์
เติมไปช่วงอาทิตย์แรกก็ยังก็ยังไม่นั่นเท่าไหร่พอใช้ไปใช้มาตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะปกติแล้ว
ปกติ
ครับ
ก็คือตัวนี้นะครับสารเคลือบเกียร์
ครับ
จันโจ้เขาถ่ายมันเกียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เกียร์วืดนิดนึง
ครับเกียร์วืดจับช้า
นะครับ จับช้าก็เลยใช้ตัวนี้เข้าไปพอวิ่งระยะก็ต้องใช้ระยะเวลาอาทิตย์หนึ่ง
ครับ สักอาทิตย์หนึ่งใช่ใช่ครับอาทิตย์หนึ่งมันก็เริ่มเริ่มเริ่มรู้สึกว่ามันไม่มีแล้วอะไรประมาณนี้แหละช่วงใหม่ๆวันสองวันก็ยังมีอยู่
ก็ โครงการขจัดควันดำนะครับมาตรฐานของรวมช่างด้วยใจมาที่นี้ได้เลย รถกระบะควันดำรถใหญ่ รถบรรทุกใหญ่อะไรได้หมดนะครับเพราะอาจารย์โจ้เนี่ยเขาเอาอยู่หมด
ครับ
ก็อยากจะรู้ว่า ความรู้ทั้งหมดนะที่อยู่ระดับต้นๆของประเทศไทยตอนนี้ไม่ว่าระบบ อีกล่องซ่อมกล่อง อี ซี ยู
ครับ
ซ่อมหัวฉีดก็คิดค้นเอง
ครับ
นะครับแท่นหัวฉีดก็คิดค้นขึ้นมาเอง
คิดค้นเอง
เครื่องมือหลายสิ่งหลายอย่างประดิษฐ์เอง
ใช่ครับ
นะครับแล้วไวริ่งสายไฟเนี่ย ทำมานานเท่าไหร่
ก็ตั้งแต่ ผมเริ่มศึกษาเรื่องสายไฟตั้งแต่ปีปีสองพัน ที่เขาบอกว่าไอ้อะไรนะไวรัสจะลง สมัยนั้นที่เขาบอกว่าปีสองพันน่ะที่เขาบอกว่าไวรัสจะ
รวมเก้าเก้า
เออจะเข้ากล่องเออจะเข้าพวกคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะผมก็เลยเริ่มศึกษา
เออ อืม
ตอนนั้นผมไม่รู้จักเรื่องรถพวก common rail เออหรือว่าเครื่องหัวฉีดไอ้แบบอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้ไม่รู้จักแล้วก็รถเบนซินผมก็ไม่เคยทำเพราะว่าผมไปฝึกงานมาผมทำแต่รถใหญ่
ครับ
ต่ำสุดก็คือรถหกล้อ
อืม
ที่ผมไปฝึกงานมา
ครับ
ส่วนนอกนั้นเนี่ยก็คือมาศึกษาด้วยตนเองแล้วก็มาหาอาจารย์ถาวรนี่แหละแกสอนงานเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ให้
อืม ครับ
เออแกก็บอกว่ารถไฟฟ้ามันจะมาแล้วนะผมก็ไม่เชื่อตอนแรกๆอ่ะ ผมก็เอ้ยไม่สนใจเรื่องเรียนเออพอมันพอปีศูนย์ห้านี่แหละ
อืม
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าน่ะรถ common rail มา
นะ
ผมถึงเริ่มศึกษาเรื่องเกี่ยวกับระบบหัวฉีด ก็นั่นแหละเริ่มเริ่มจากตรงนั้นมาเลยก็ไปไปเรียนกับอาจารย์ถาวรนี่แหละเออเกี่ยวกับระบบ เซ็นเซอร์ต่างๆแกก็สอนมา
ครับ ก็
แกก็ ตอนแรกแกถามว่า ผมผมถามอาจารย์ว่าระหว่างเครื่องสแกนกับ scope ผมจะซื้ออะไรก่อน อาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้ามึงอยากโง่มึงก็ซื้อเครื่องสแกนก่อน
อืม
เออถ้ามึงอยากฉลาดมึงก็ซื้อ scope ก่อนเอาทำไมเป็นงั้นอาจารย์ แกก็เลยบอกว่าเซ็นเซอร์ทุกตัว มันใช้ scope จับวัดได้หมดไม่ว่าจะวัดโวลต์วัดสัญญาณวัดค่า
อืม
R วัดค่า C อะไรมันจะมีเราใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ให้มันได้ก่อนพอมึงใช้ตรงนี้เป็นเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วมึงถึงต้องไปใช้เครื่องสแกน
อืม
เพราะว่าถ้าเครื่องสแกนตรวจจับ ซี เค พี เอย ซี เอ็ม พี เอยมันบอกได้แค่นั้นแต่มันมันมันไม่ได้บอกว่าสัญญาณมาผิดเพี้ยนไหม เอ่อฟันหลอไหมอะไรอย่างงี้มันบอกไม่ได้เออ
นั่นนั่นก็คือสแกนเนอร์รุ่นเก่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่รุ่นใหม่เนี่ยไม่ต้องแล้วเขาบอกเลย
ครับ ครับ
อ่ามันเพี้ยนตัวเลขเพี้ยนเท่าไหร่อยู่ในสแกนเนอร์มันมีหมด
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ได้ข่าว
นั่นแหละสาเหตุที่ผมศึกษามาก็เริ่มเริ่มจากตรงนั้น
ก็ดีครับต้องศึกษาอย่าอย่าไปอยู่กับที่
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
นะครับ ตัวผมเองเนี่ยผมทุกวันนี้ก็ยังศึกษา
ครับ
แล้วก็ได้ข่าวว่าไปช่วยงานตามอู่เยอะมาก
ครับใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
อ้าว
บางทีก็อู่ส่งมาบางทีก็วิ่งออกไปช่วยเขาอะไรประมาณนี้แหละ
ครับ เกียร์ออโต้ก็ซ่อมเอง
ซ่อมเอง
ซ่อมเอง
ครับ
แต่ไปเรียนที่ไหนวะ
แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นี้ยังไม่เคยเรียนอะไรกันผมเคยคิดว่าผมจะไปเรียนแต่ว่า มันไม่มีเวลาได้ไป
อืม
ทีนี้ก็เลย ทำทำด้วยตนเองนี่แหละศึกษาไปด้วยตนเองแล้วก็ตอนแรกก็ถามทีมงานด้วยถามเพื่อนด้วยก็วิเคราะห์ช่วยกันทีนี้ก็สุดท้ายผมมาทำปาเจโร่ ล่าสุดเนี่ยจนผมได้ทำเครื่องมือ test test ไอ้พวกแรงอัดแรงดัน
อืม
มีฟอร์ดห้าเกียร์แล้วก็ปาเจโร่นี่แหละเมื่อกี้ที่เอาไม่อยู่จนถึงได้ต้องทำเครื่องมือขึ้นมาตอนนี้ก็จบจบได้ทำเครื่องมือขึ้นมา
อืม
เออเช็คแรงดันแต่ละตัว
เดี๋ยวเรา ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูไฮไลท์นะครับว่าไส้ในของกระสือเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูในไฮไลท์เลยนะครับเดี๋ยวกล้องมาอยู่ฝั่งนี้นะ นี่นี่ก็คือสมัยโบราณเขาเรียกว่า กระสือนะไส้ในของกระสือ
เออ
ชุดนี้เป็นชุดสายไฟของรถคันนี้ถูกไหม
ใช่ครับใช่
และคันนี้ที่มาที่ไปมันลื้อออกมาหมดแล้วก็อันนี้ผมก็เห็นสายไฟแล้ว
ครับ
มันที่ที่ไปที่มาเป็นยังไง
ก็คือรถคันนี้โดนชนมา
อ่า
เอ่อชนหัวทีนี้ลูกค้าก็เลยไปเปลี่ยนหัวนอกมา
อืม
ซึ่ง option มันไม่ตรงกัน
ครับ
ทีนี้ช่างที่เขาเปลี่ยนหัวเขาก็เลย รื้อสายไฟเอาของตอนแรกก็ใส่ชุดใหม่
อืม
พอใส่ไปใส่มามันมันมันใช้ไม่ได้มันติดไม่ได้เขาก็เลย
อืมอืม
เขาก็เลยเอาชุดใหม่เนี่ย ออกแล้วก็เอาชุดเก่า
ใส่เข้าไป
กลับคืนไปแต่บังเอิญว่าเขาไปตัดสายไฟก่อนเขาคิดว่าเขาจะไม่ใช้ ทีนี้ตัดแล้วมันวายคืนไม่ถูกมันบอกว่าต่อตามสีก็จริงทีนี้แต่ละปลั๊กแต่ละสีเนี่ยมันปลั๊กนี้ก็มีสีเขียวเหมือนกันปลั๊กนี้ก็มีสีเขียวทีนี้ไปเลยทีนี้
อืม อ๋อ ครับ ทีนี้ก็สลับกัน
เขาก็เลยต่อมั่วดีนะกล่องไม่พังดีนะหน้าปัดไม่เสียเพราะว่ามันต่อสลับกันมาทีนี้เขาก็เลยให้ผมไปดูให้มันสตาร์ทไม่ติด
เพราะว่า ตาม
พอมันสตาร์ทติดได้ทีนี้รถวิ่งไม่ออก
อ่า
เขาก็เลยเอาเข้ามาแก้ผมก็เลยต้องมาแก้ใหม่หมดเลย
แก้ก็คือ แก้สายไฟใหม่ทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ใช่ครับต้องหาคู่มือมาแก้
นี่นี่คือความสามารถเฉพาะตัวนะครับ
ครับ
แล้วก็ถามจริง ความรู้ตรงนี้ในอนาคตเนี่ยจะ แบ่งปันให้ความรู้กับคนรุ่นหลัง
ก็มีตลอดอาจารย์
มีตลอด
ขนาดเพื่อนช่างที่โทรมาถามหรือว่าอะไรเงี้ยสิ่งไหนที่เราเคยทำแล้วเราเราก็บอกได้หมดแต่สิ่งไหนที่เรายังไม่เคยเราก็บอกว่าได้แค่คร่าวๆไปดูตรงนี้นะอะไรอย่างนี้นะเราก็ไม่กล้าฟันธง
ครับ
แต่ถ้าสิ่งไหนที่เราเคยทำมาแล้วเพื่อนช่างที่ถามก็ก็บอกได้ทุกคนนะ
ครับ
เพียงแต่ว่าเรายังไม่ไปลงมือสอนเป็นทางการอะไรใครเฉยๆเออ แต่ถ้าเพื่อนช่างโทรมาติดปัญหาถามสิ่งไหนที่เรารู้เราก็ช่วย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 ทุกคน
ช่วยทุกคน
ครับ
นะครับ เขาเรียกว่าเป็นครูช่าง ท่านหนึ่งที่แบ่งปันความรู้กับวงการช่างเนี่ย ใครโทรมา ให้หมด
ครับเพื่อนลูกน้องบอกว่ารับแต่โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่รู้ว่าก็เพื่อนช่างโทรมาบางทีบางทีเราก็ถ้าเรามีปัญหาเราก็ปรึกษาเขาคือคนเรามันไม่ได้เก่งทุกด้านเนาะ
ผมว่า อืมครับ
เราก็อาจจะติดขัดตรงนั้นตรงนี้บ้างขอไวลิ่งเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
ครับไม่มี ไม่มีใครรู้หมดครับ
ใช่ใช่ครับอาจารย์
ตรงนี้ก็ถ้ามีเวลาก็ช่วยไปตอบในห้องรวมช่างโดยใจห้องใหญ่ด้วย
อ๋อครับครับ
นะครับมีเวลา
ครับครับได้ได้
ถ้ามีเวลาไม่เป็นไร
ครับ
ก็เนี่ยนี่นะครับก็คือเป็นครูช่างคนหนึ่งที่ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ค้นคว้าด้วยตัวเองแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองมาต่อเพราะฉะนั้นความมาตรฐาน ของอู่ไทยพิชิตยนต์อาจารย์โจ้นะไม่มี feedback กลับมาที่ว่าชาร์จลูกค้าการทำดีนะครับ เห็นไหมจากว่าโดนไล่ที่โดนไล่แล้วก็มามีที่ของตัวเองเปิดอู่ใหญ่โตแล้วประดิษฐ์เครื่องมือมาใช้ให้กับวงการช่างเราได้เรียนรู้อีกเยอะ ในคลิปนี้เรา นำเสนอแล้วจะมีคลิปต่อไป อาจจะใช้เวลาหน่อยเพราะว่าต้องเดินทาง ไปค้นหาอู่มาตรฐานที่ไม่ชาร์จลูกค้าทั่วประเทศเพื่อรองรับให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนไม่โดนเอาเปรียบนั่นก็คือหน้าที่ของรวมช่างด้วยใจและ ที ที Smart Tech เอ ซี Delco ของพวกเรา
ครับ
ประมาณนี้ก็ ขอบคุณอาจารย์โจ้ที่ให้ความรู้กับ ช่างที่ไม่รู้
ครับ
โดยที่ไม่มีมูลค่าอะไรเลย
ครับ
แต่แต่ในความคิดอะในอนาคตจะเปิดสอนไหม
ถ้าเป็นไปได้เนาะถ้าสมมุติว่าตอนนี้ลูกชายผมมันยังมันยังไปแบบเที่ยวหาความรู้ของมันอยู่ถ้าเขากลับมาเมื่อไหร่นั่นแหละผมถึงจะมีเวลาแบบ
อืม
นั่นได้ตอนนี้ผมยังดูแลลูกน้องอยู่บางทีงานที่ผมมีอยู่ตอนนี้อาจารย์มันมีแต่งานที่เขาส่งมาคือมันมีแต่งานมีปัญหา มันก็เลยต้องได้ดูแลเองตลอด
ก็คือภาษาโบราณเขาเรียกว่าเนื้อหมดแล้วเหลือก็เหลือแต่กระดูกให้แทะ
ถูกต้อง <laughs> นี่แหละนี่แหละเหมือนเช่นคันนี้เหมือนกัน
นี่ อืม
ปกติผมวายเป็นหมื่นกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ทีนี้พอลูกค้าก็เออผมไปทำอยู่โน่นมากันก็หมดไปเยอะแล้วช่วยหน่อยอ่ะก็ได้ช่วยกันไปอยู่ประมาณเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นพอมาถึงเราทีไรมันก็เลยเราก็ได้กินแต่น้ำเนื้อมันหมดแล้วคือเหมือนอย่างที่บอกกันแหละเราก็เลยอ่ะ
ครับ ครับ
เอาก็ช่วยช่วยกันไปก็เลยบอกว่าอย่างนี้
ถามความในใจหน่อยคือน้อยใจไหม ที่โดนกลุ่มช่างกลุ่มโน้นกลุ่มนี้มาตำหนิติเตียนมา พูดได้เลยนะครับแต่เราไม่เอ่ยชื่อใครอยู่แล้ว
ครับ คือ คือผมไม่ค่อยซีเรียสกับเรื่องเรื่องคนอื่นนะอาจารย์เออคือคือผมบอกตรงว่า
ครับ
น้อยมากที่ผมจะไป ไปไปไปขอความรู้จากคนที่ไม่สนิท
ถูก
เออส่วนมากที่ผมหลักๆเลยผมมีแค่อาจารย์เธองานเกี่ยวกับงานไฟนะแต่ถ้าเป็นงาน
อืม
mechanic น้อยมากที่ผมจะไปถามใครแม้กระทั่ง mark เมิร์กผมไม่ค่อยถามใครเลย
อืม
คือบางตัวนี่ผมก็ตั้งเอาในระบบเหมือนรุ่นเก่าอาจารย์
ครับ
คือมันหนีรุ่นเก่าไม่ได้เออผมก็ตั้งเอา overlap สูบสี่ mark สูบหนึ่งอะไรเงี้ยบางทีเซนเซอร์มันอาจจะ
อ่า
จุดระเบิดกลับทางกันก็ไม่เป็นไรสมมติว่าตั้ง ไอ้ล็อกหนึ่งระเบิดมันไม่ติดแล้วก็กลับไปล็อกสี่ระเบิดเหมือนเช่นซูกิแครี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่
แต่ที่แน่ๆนะจังหวะลูกสูบกับวาล์วเนี่ยมันไม่หนีกันอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ครับผมผมเคยบอกหลายคนแล้วบางคนก็บอกว่าลูกสูบมันขึ้นไม่สุดเฮ้ยไม่เป็นไรต่อให้มึงขึ้นไม่สุดจังหวะวาล์วมึงก็ไม่ไม่อยู่ใน overlap อยู่แล้ว
ใช่
ถ้ามึงอยากตั้งให้มันตรงอ่ะตั้งไว้ก่อนเลยสูบสี่ overlap สูบหนึ่งระเบิดปุ๊บมึงใส่เลยถ้ามันไม่ติดก็กลับใหม่ก็แค่สูบหนึ่ง overlap สูบสี่ระเบิดยังไงมันก็อยู่แค่นี้ก็เลยบอกว่าอย่างนี้
อ่า ครับ
ผมก็เลย ก็เลยไม่ค่อยได้คุยกับใครเรื่องนี้แล้วทีนี้เรื่องเกียร์ออโต้ออโต้เหมือนกัน ผมก็ค้นคว้าไปเรื่อยด้วยตัวเองนี่แหละจนได้สร้างเครื่องมือวิเคราะห์แล้วก็เรื่องหัวฉีดเมื่อวานเอ้ยรอบแรกๆเนี่ยเมื่อก่อนนี้ผมตามอยู่ผมลองตามไปทั้งไปอุบลทั้งไปกรุงเทพปรากฏว่าความรู้ที่ได้มามันพอๆกันกับที่เรารู้อยู่แต่เราอยากรู้ลึกกว่านั้น
ครับ
มันไม่มีใครให้เราได้ต้องสุดท้ายเราต้องมานั่งวิเคราะห์เองหมดเลยจนได้สร้างเครื่องมือมาทดสอบมันเองเราถึงได้รู้ว่าเราถึงได้รู้ว่ามันเป็นแบบนั้นแบบนี้
ครับ
อย่างเช่น
มี ครับว่าเลย
อย่างเช่นหัวฉีด สองจุดสอง
ครับ
เขาต้องใช้เครื่องมือแบบราคาเป็นแสนแต่ถามว่า ผมไม่ใช้มันก็จบได้เหมือนกัน
เออ
จนมีเพื่อนช่าง feedback ว่าเออมึงรู้ไหมมาตรฐานมาตรฐานอะไรผมไม่รู้แต่ถ้ามันวิ่งได้ควันไม่ดำควันไม่ไหลลูกค้ารับได้
ไม่เคก
ผมเออไม่เขกไม่อะไร ลูกค้าโอเควิ่งได้ผมก็ปล่อยงานแต่ถามว่ามาตรฐานตัวเลขอะไรผมไม่รู้หรอกผมเลยบอกว่าเพราะว่าแท่นผมมันผลิตด้วยมือก็เลยบอกว่าอย่างนี้
เออ ผลิตขึ้นมาเอง
เออผมไม่ได้สนใจเรื่องใครจะติว่าเครื่องมือไม่ดีไม่สวยอะไรอย่างนี้
ครับ ก็ขอฝากครับอาจารย์โจ้สไตล์การทำงานไม่แตกต่างจากผมเลย
ครับ
เท่าที่พูดคุยมาเนี่ยไม่แตกต่างจากผม คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราอยากจะรู้เราต้องค้นคว้าด้วยตัวเอง
ครับ
ถ้าเรา มัวแต่ถามเขาอย่างอื่นนั้นน่ะ โอกาสที่เราจะก้าวหน้ามันค่อนข้างยาก
ครับ
ก็วันนี้เราก็คุยนานนะครับเดี๋ยว ผมต้องเดินทางไปอีกหลายที่เพื่อไปค้นหาอู่มาตรฐานที่ไม่ชาร์จลูกค้า เพื่อรองรับผู้ใช้รถใช้ถนนไม่ให้โดนเอารัดเอาเปรียบเดี๋ยวคอยติดตามครับวันนี้ผมกับอาจารย์โจ้ต้องขอลาท่านี้เนาะอาจารย์
อ๋อครับสวัสดีครับอาจารย์ขอบคุณมากครับที่มาเยี่ยมเยียนครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ